ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและภาคีเครือข่าย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1ดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี บนเส้นทางประวัติศาสตร์ชาติไทย องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกระทำยุทธหัตถีมีชัยชนะเหนือพระมหาอุปราชา ประกาศเอกราชแห่งสยามประเทศ ณ ผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี พระพี่ พระผู้ผ่านพบอุดมเอ่ย ไปชอบเชษยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธพเยอเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซสุดสิ้นลือมี บนเส้นทางการศึกษาในเขตพื้นที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี ยังก่อเกิดสถานศึกษาที่ก่อตั้งขึ้นด้วยปณิธานอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท ด้วยคำว่า ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน ดอนเจดีย์ในสมัยก่อน ต้องเดินทางไปด้วยรถจักรยานเท่านั้น ทางเล็กและแคบ ผมและภรรยาต้องซ้อนท้ายรถจักรยานของชาวบ้านเข้าไป ขณะใกล้จะถึงตัวอำเภอดอนเจดีย์พวกเราก็ทำท่าจะเดินทางต่อไปกันไม่ไหว เผอิญมีชาวบ้านผ่านมาถามเขาว่าอำเภอดอนเจดีย์ยังอีกไกลไหม ชาวบ้านก็ตอบว่าไม่ไกลหรอก แค่นี้เอง ปรากฏว่าแค่นี้เองของชาวบ้านนั้นพวกเราต้องเดินทางต่อไปอีกร่วม2 ชั่วโมง 2512 ดินแดนแห่งนี้ เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา แต่กลับถูกทอดทิ้งให้เป็นถิ่นทุรกันดารการคมนาคมไม่สะดวก เด็กเล็กๆไร้ที่ศึกษาหาความรู้ น้อยคนนักที่จะมีโอกาสได้เข้าไปศึกษาณตัวเมือง ผมและคุณหญิงแจ่มใส จึงเกิดแรงบันดาลใจคิดที่จะสร้างโรงเรียนขึ้นมาเพื่อให้การศึกษาแก่เด็กๆเหล่านั้น ผมเริ่มซื้อที่ดินจัดสร้างอาคารเรียนหนึ่งหลัง หอประชุมโรงอาหารพร้อมวัสดุครุภัณฑ์ต่างๆโดยทุนทรัพย์ส่วนตัวและมอบให้กรมสามัญศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ จัดการศึกษาในระดับมัธยมศึกษา โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1เป็นโครงการที่เราอยากทำคุณหญิงแจ่มใสกล่าวว่า จำได้ว่าทางไปดอนเจดีย์ลำบากมาก แม้จะห่างจากตัวจังหวัดแค่20 กิโลเมตร แต่ทางไม่ดีเลยฝุ่นฟุ้งแต่พอเข้าขึ้นป้ายชื่อโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา เราก็อือหือใจพองโตบอกไม่ถูกดีใจที่เขาว่าทำบุญแล้วได้บุญมันคงเป็นอย่างนี้บุญคือความสุขทางใจ ตอนนั้นดังมากเลยท่านก็เห่อมากเลยไปคุมการก่อสร้างเองน็อตทุกตัวดูหมดว่าขันแน่นไหมดูไม้ทุกแผ่นอันไหนไม่ดีจะสั่งเปลี่ยนคำปรารภของท่านบรรหารและคุณหญิงแจ่มใส วันที่เริ่มก่อตั้งโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1แห่งนี้ ต่อจากนั้นผมและคุณหญิงก็ได้เฝ้าติดตามดูแลและให้การสนับสนุนในทุกๆด้าน เพื่อที่จะทำให้โรงเรียนแห่งนี้เป็นสถานศึกษาชั้นแนวหน้า ความเจริญก้าวหน้าของสถาบันแห่งนี้เปรียบเสมือนพลังใจ ที่จะทำให้ผมคุณหญิงและครอบครัวได้กระทำในสิ่งที่ได้ตั้งใจไว้คือ ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1ก่อตั้งขึ้นด้วยปณิธานการศึกษา ของพระท่านบรรหารและคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชา ซึ่งได้ซื้อที่ดินและสร้างอาคารเรียนโรงอาหาร ปัจจุบันมีเนื้อที่ทั้งหมด 43 ไร่ 57 ตารางวา ได้เปิดทำการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เมื่อวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม 2512 ในระยะแรกได้ไปอาศัยหอประชุมโรงเรียนดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นห้องเรียนชั่วคราว เพราะอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอาคาร และเมื่อสร้างอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงได้ย้ายมาเรียนที่อาคารเรียนหลังที่พระท่านบรรหารและคุณหญิงแจ่มใสศิลปะอาชา จัดสร้างให้ได้ย้ายมาเรียนในเดือนมกราคมพุทธศักราช 2513 2521 ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ ให้เปิดทำการสอนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายเป็นปีแรกทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 และปวช ปี 1 ถึงปีที่ 3 เป็นโรงเรียนแบบสหศึกษา โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลดอนเจดีย์อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี 72170 สัญลักษณ์โรงเรียน สมเด็จพระนเรศวรทรงช้างศึก ภายในวงกลมใต้ฐานเจดีย์ยุทธหัตถี สีประจำโรงเรียนดำเหลือง สีดำหมายถึงความเข้มแข็งอดทน สีเหลืองหมายถึงธรรมะและคุณธรรม คติธรรมประจำโรงเรียน สุขาสังคสะสามัคคี คำขวัญของโรงเรียน การศึกษาวางรากฐาน บรรหารสร้างอนาคต อักษรย่อ บจ.1 ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นสุพรรณิกา ตลอดระยะเวลาของสังคมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงผ่านยุคสมัยของการบริหาร นายวรพงษ์บางไทร นายณรงค์รักเดช นายถวิลตันติกิติ นางฤณีไกรคุณาศัย นายประสิทธิ์ดาราธร นายวิบูลย์จันฉาย นายชาญชัยทิพเนตร นายเชิดศักดิ์สุภโสพล นางลั่นทมพุ่มจันทร์ นายสัญชัยผลวงศ์ นายราชันทิพเนตร นายบุญช่วยอ้นสืบสาย โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาสุพรรณบุรี ยังคงสร้างมาตรฐานตามกรอบนโยบาย และความเชื่อมั่นของผู้ปกครอง ผลิตลูกศิษย์รับใช้สังคมประเทศชาติ ทุกสาขาอาชีพ อย่างน่าภาคภูมิใจ พร้อมสร้างศักดิ์ศรีประดับเกียรติยศทุกมิติ รางวัลโรงเรียนพระราชทาน 3 สมัย ปีพุทธศักราช 2524 พุทธศักราช 2536 และพุทธศักราช 2540 รางวัลเสาเสมาธรรมจักรด้านการส่งเสริมพระพุทธศาสนา และสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมด้านการศึกษาดีเด่น สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพการศึกษาทุกช่วงเวลา สถานศึกษาต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมโรงเรียนสีเขียว สถานศึกษาดีเด่นด้านการแนะแนว ประเภทโรงเรียนขนาดใหญ่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานระดับดีเยี่ยม รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำลดการใช้พลังงานระดับมัธยมศึกษา รางวัลระบบดูแลนักเรียนดีเด่นยอดเยี่ยม โรงเรียนผ่านเกณฑ์มาตรฐานการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศ รางวัลชนะเลิศเพลงพื้นบ้าน8สมัยรายการคุณพระช่วย ทั้งเพลงฉ่อย เพลงลำตัด การเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของจังหวัดสุพรรณบุรีและระดับชาติ รางวัลระดับโลก รางวัลเหรียญทองแชมป์นานาชาติ World Championship Marching Show Band 2011 การประกวดวงโยธวาทิตณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ความเกรียงไกรของโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่งในเชิงลูกหนัง มหาอำนาจลูกหนังภูธรไทย ผู้สร้างตำนานฟุตบอลหญิงแชมป์ซีเกม และสร้างนักฟุตบอลสู่ทีมชาติไทย สโมสรอาชีพอย่างต่อเนื่อง มีรายได้จากโครงการพัฒนากีฬาฟุตบอลสู่ความเป็นเลิศและอาชีพ BJ1 Smart Project 23 เมษายน พุทธศักราช 2559 การถึงแก่อนิจกรรมของพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ผู้ก่อตั้งและอุปการะโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง พลังแห่งความศรัทธา การส่งเสริมอุปการะสานต่อกองานใหม่ โดยท่านวราวุฒิศิลปอาชาและครอบครัว ศิลปอาชา ยังคงมีความมุ่งมั่นเต็มเปี่ยมทั้งด้านทุนการศึกษา อาคารสถานที่ อุปกรณ์การศึกษา และการส่งเสริมอาชีพในอนาคต จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโรคไวรัสโคโรนา โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาหนึ่ง สร้างความตระหนัก เน้นความปลอดภัย การใช้ชีวิตแบบ New Normal ควบคู่กับการพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง จัดการศึกษาระบบออนไลน์ การติดตามดูแลทั้งความปลอดภัย ด้านอุทกภัย ความยากจน คุณภาพของผู้เรียน พร้อมด้วยการก้าวสู่มาตรฐานสากล ทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนและกลยุทธ์ วิสัยทัศน์ เอกลักษณ์โดดเด่น เน้นวิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม เลิศล้ำความเป็นไทย ก้าวไกลสู่สากล ด้วยพันธกิจจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาและมาตรฐานสากล จัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ส่งเสริมความเป็นไทยใส่ใจจิตอาสา ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิต ทักษะอาชีพ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมพัฒนาครูสู่มืออาชีพ พัฒนาระบบการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมด้านศิลปะดนตรีกีฬาสู่ความเป็นเลิศ พัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล หวังเป้าประสงค์ผู้เรียนเป็นความเลิศทางวิชาการ สร้างสรรค์ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคม มีคุณธรรมจริยธรรม มีทักษะในการดำรงชีวิต ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินการตามรอยศาสตร์พระราชา อาคารสถานที่สมบูรณ์แบบ สระว่ายน้ำมาตรฐาน หอพักนักกีฬา ธนาคารโรงเรียน ห้องเรียนสีเขียว อัตลักษณ์ของสถานศึกษา สืบสานภูมิปัญญามารยาทดีกีฬาเด่น เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ความเป็นเลิศทางด้านศิลปะดนตรีกีฬานำนโยบายวิสัยทัศน์กลยุทธ์เป้าประสงค์ พันธกิจ สู่ความเป็นรูปธรรม ด้วยการจัดการศึกษาหลักสูตรมาตรฐานสากลด้านภาษา จัดเตรียมบุคลากรเพื่อจัดระบบอย่างมีคุณภาพ OBEC QA โครงการสเต็มศึกษา ศูนย์การเรียนรู้ภาษาจีน ห้องเรียนขงจื่อแห่งแรกของสุพรรณบุรี ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ HCEC ด้านการสืบทอดเจตนารมณ์ของพระท่านบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ปลูกฝังความเป็นเยาวชนคนดีศรีสุพรรณทั้ง 11 ประการ โดยเฉพาะนิยมไทยเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้วยการร่วมแสดงแสงเสียงประวัติศาสตร์นำความสามารถของนักเรียนและบุคลากรด้านศิลปะกระบี่กระบองการป้องกันตัวนาฏศิลป์ในการแสดงชุดเทิดพระเกียรติขวัญเกล้ามหาราช ในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และงานกาชาดทุกปีที่จัดการแสดง พร้อมคว้ารางวัลเหรียญทองละครประวัติศาสตร์ในการแข่งขันศิลปกรรมนักเรียนระดับประเทศ 3 สมัยติดต่อกัน ภาพที่ทุกคนจดจำบุคลิก signature ของชาวบจ.1คือ ความสามัคคีจากการออกร้านจำหน่ายอาหาร โดยฝีมือพ่อครูแม่ครู เป็นพ่อครัวแม่ครัว ในงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์และมีนักเรียนฝึกทักษะการบริการ มายาวนานหลายสิบปี โรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1ในวันนี้ ประสิทธิ์ประสาทวิชาทั้งความรู้คู่คุณธรรมนำสู่วิชาชีพ มีความรักแผ่นดินถิ่นเกิดดำเนินรอยตามสัจจะกตัญญูพร้อมความรักสามัคคี นาฬิกาแห่งห้วงเวลาจะขับเคลื่อนสู่ช่วงเวลาใดก็ตามมิอาจเป็นอุปสรรคต่อแรงแห่งปณิธานที่ผู้บริหารบุคลากรนักเรียนผู้ปกครองภาคีเครือข่าย คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจะหยุดหรือท้อแท้ ต่อการพัฒนาการศึกษาเพื่อให้บุตรหลานพี่น้องประชาชน ที่เข้ามาศึกษาในรั้วโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1จะยังคงภาคภูมิใจและรำลึกถึงผู้ก่อตั้งโรงเรียนพระท่านบรรหารศิลปอาชาคุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ที่สารงานต่อโดยคุณวราวุธและครอบครัวของศิลปอาชา ให้เป็นสมบัติล้ำค่ามรดกแห่งปัญญาสืบต่อไป การศึกษาวางรากฐาน บรรหารสร้างอนาคต